น่าจะโดน โอ้โห โดดด้วยโดดโคตรสูงอ่ะ สกิปไปแม่งซัดเลยอ่ะ
ใช่ออกมานิดเดียวเองอ่ะ2 โล
โอ้ย2 โลได้
ยกเลยไหมครับตัวนี้
ยกเลยยกเลยโหโดดโคตรสวยอ่ะ
สวยสวยผมเห็นมุมไกลอยู่น่าจะ
2 กว่า
2 โลเต็ม
ยกงุนดีกว่า
เองครับขึ้นเอง
<laughs>
ขึ้นเองกำลังคิดอยู่ครับกำลังคิดอยู่
ใจเย็นครับใจเย็น
ตรงไหนพี่
<laughs> งูเนี่ยแหงตื้นๆหน่อย
เนี่ยตรงนี้
<laughs>
มาแล้ว
เงินนะ
ได้อยู่ได้ยกข้ามมาข้างหลังมาเคลียร์กันข้างหลัง
2 กว่า
กว่า
เฮ้ย
ประเดิมประเดิม
<laughs> เดิมนะครับ สกิปไปปุ๊บตึ้มเลย
เดียวเองนิดเดียวเองโง่ปลาช่อนหลุดอ่ะตอนนี้ก็โดนกัดครบทุกคนแล้วนะ
<laughs> คนละดอกแล้ว
คนละดอก
ไปคนละดอกแล้วตอนนี้